เบิ่งให้ละเดียวค่าเกียร์ นี่เนาะ
ทักทายและก็สวัสดีด้วยกันนะครับ ไปยังพี่น้อง หลาย ๆ ท่านนะครับ ทุกๆพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ และนี่คือทีมงานคู่สกุลดั้มซิ่งนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่สกุลดั้มซิ่งปูนด่วนครับ อันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนกรอง เปลี่ยนจาก กรองเห็ดตัวนี้นะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
ใส่ เป็นกรองแก้วนะครับกรองแก้วเทอร์โบนะครับสั่งมาใหม่ น้ำมันไฮดรอลิก ติดเติมซูมืออยู่บ่นี่
บ่ได้เติมหรอกเกี้ยมันบ่มีหัวแม่
เปิดเบิ้งกันเตือนบ่
มันบ่ซึมบ่เปิดเบิ่ง
บ่ได้เติมมันบ่ไฮดรอลิกคือเปิดเบิ้งกันซื้อบ่
เติมน้อยๆบ่
เติมหลายอยู่บ่
เพราะมันมีหม้องหัว
มันมีหม่องหัวบ่
The Bluetooth device is connected successfully.
เอาอันอย่าไปเติมเต็มเด้อ เวลาว่างต้องว่างกันเวลาว่างนี่ว่างให้มันระนาบกันเด้บ่ว่างทางนี่บ่ได้เด้ต้องเงยบุกี้ขึ้นให้มันเสมอสร้างของเจ้าบอกเวลาตรวจเบิ่ง มันหัวนี่แม่นบ่นี่ อันนี้เหล็กมาใส่คือบ่ออกนี่ มันสิเฮ็ดให้บ่เฮ็ดมันสิบ่เฮ็ดให้ลายมันสิเฮ็ดให้ลายเด้ต้องเอาออกเด้ งะออกเลยบ่ซั่นมันสิลายนี่ลายนี่ ไปแก้แล้วบ่ครับ ขันกรองเครื่องออกเลยครับ นี่ครับ นึกกันนะ กรองเทอร์โบซั่น
แยกรถบัสเลยแล้วแยกติดอยู่
แยกไปเลยนะครับสงกรานต์ยังไม่ได้แยกหลาย
แยกกัน
ปาดอีกแล้วปาดอีกนะ
ให้เครื่องอะไร
มีนะมีนะ
กอง
กองตัวถึงคุณไหมกองแก้วคุณไหม
ของเทิงของเทิงของเทิงกองดำๆอ่ะ
โอ้ใหญ่กว่า
โอ้สูตรใหม่ครับสูตรใหม่นี่ แกะพลาสติกออกนะ เขาหวานที่เป่าฝุ่นออกเลยว่าท่าน นั่นสิเตการว่าท่านนี่
กองเทอร์โบ
กองเทอร์โบนะเจ้าว่า มันจะดูดแล้วมันจะเป่าออกปกติ ที่เป่าออกหูนี่ตัวนี้
แม่น บ่บุ
แมน มันจะดูดเข้าข้างล่าง
ดูดล่าง
พอดูดพอมีแนวดูดปุ๊บมันก็จะหมุน หมุนหมุนฝุ่นออกหูนี้นี่
รถดำด้วยเสีย ใส่ดูด
แม่นต้องต่อเด้ รถดำ
มันต้องเดิน
เออมันต้องเดินท่อขึ้นไปหลังคาพุ่น ใส่รถตักกับรถบด เอาลองประกอบ ไปประกอบใส่บ่แม่น
คุณแม่กอง
เทิงเทิงพุ่นไป
คุณแม่
หักเทิงพุ่นไปหักเทิงขึ้นไปเออปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป ขับลงไปเออปีนขึ้นไป นั่นละขันตัวนั้นละออกอะ ไอ้ควงบ่ เอาใส่เบิ่ง เขาลองสูบเบิ่งก่อนบ่ โอ้ ใส่น้ำสั่นน้ำมันเถอะ รถโม่ว่าอยากได้บ่เนาะเนาะรถโม่ รถโม่อยากได้นะ กองเทอร์โบ สตาร์ทแล้วจะหมุนออก กุญแจแต่งเลย <laughs> บ่มีเลยบ่กุญแจเฮา
ที่คาดหาครับ
เอา อยู่อะ sample กันนะ sample กันนะ
ไม้สตาร์ทมันกันนะ เร่งนะ เร่งกันนะ
เบิ่งให้หน่ะเดี๋ยวค่าเกียร์ นี่เนาะ
อยากได้เลย
ก็ได้การได้การ โอ้ได้การว่ะ โอเคโอเค แจ๋วแจ๋วบอกหมอเช็คบอกร้านดีๆด้วยครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเก็บไม่ได้เลยเก็บออกไปไว้เก็บเป็นสำรองไว้ เสร็จเรียบร้อยครับของแต่ง